อ่า ข้าวญี่ปุ่น โคชิฮิคาริ โชว์เนี่ย โชว์เม็ดเบิ้งเป็นจังได
โอ้ย
ประมาณประมาณเท่าใดนี่ ประมาณครึ่งโลหรือโลหนึ่ง ประมาณโลหนึ่ง
โลนึง
โลหนึ่งเก้าร้อยเก้าเก้าสิบห้าบาท รวมค่าส่ง
อู้
โคชิ ฮิคาริ สิได้จะไข่แล้วเนาะ <laughs> ลองเบิ่ง เพราะว่าพันธุ์นี้ กิโลละแพงเลยนี่ ข้าวแซ่บว่าซั่นของญี่ปุ่น อ้าวมาเบิ่งข้าว ข้าวลืมผัว ลืมผัวสั่งมาสองร้อยห้าสิบบาทประมาณห้าโล นี่ห้าโล สองร้อยห้าสิบรวมค่าส่ง เอาไปตกกาบ่ไอ้จุนนี่
เอาลงน้ำให้มันงอกโอกาส
ลงงามมันเงาะตกกา เขาหน้าแรงเนาะ เม็ดก็บ่ดำปานใดเนาะ
บ่
อืม
เป็นเม็ดเขาบ่เต็มว่ะ
แกะเบิ่งอ่ะแกะใหม่เบิ่งสิถ่ายเบิ่ง
เอ้า
<laughs> ลืมถ่าย
ยำเบิ่งเลย
เขาลืมผัวแกะเบิ่งทางในดำ ดำครับ นะ